สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบที่ 2 ของวันนี้นะคะ ตอนนี้หนิงเดินทางมาถึงแล้วนะคะที่ปลวกแดงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โลตัสเลยห้าง CK มานิดเดียวนะคะ ส่งมอบรถคันที่ 2 เรา รถคันนี้เป็นรถของน้องเจมส์และก็น้องสาวนะคะ 4 ประตูเกรด ZP สีขาวมุกสวยมากอลังการเวอร์วังกับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 39,000 บาทออกได้จริง ๆ ค่ะคุณจ๋า 4 ประตูยกสูงเกรด ZP นะคะ สีขาวมุกเกียร์ธรรมดา ใครชื่นชอบเกียร์ธรรมดา มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ มีทั้งเครื่อง 1.9 แล้วก็เครื่อง 3.0 นะคะ สวยมาก จะเป็นแม็ก เรียกว่าเป็นแม็กลายที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอะ ใฝ่ฝันเลยก็ว่าได้นะคะ แม็กลายนี้เป็นแม็กลาย two-tone นะคะ มีในรุ่น ZP กับรุ่น M เท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย สวยมากนะคะ สีจะเป็น two-tone ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะ ตรงนี้จะเป็นออกบลอนเทานะคะ แม็กเดิมล้อเดิมจากโรงงานนะคะ แบบนี้โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถที่จะออกได้นะคะ ก็ จัดโปรโมชั่นดาว 39,000 มีเลือกด้วยกันถึง 5 สีเลยนะคะ มีขาวมุกแบบนี้นะคะ สีบลอนด์สีเทานะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีส้มนะคะ ใครชื่นชอบก็สามารถ request ได้เลยนะคะ ตอนนี้หนิงอยู่ที่ โลตัสนะคะ ไม่มีที่จอดรถเนาะแย่งที่จอดรถกันนิดนึง เพราะว่าที่ CK เต็มมากแน่นมากนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปชมรอบคันรถแล้วก็ภายในตัวรถกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน สวยมากครับ แม็กสวยจริงๆนะคะ ไร้ที่ติเลยสำหรับแม็กลายนี้ นี่ด้านท้ายหล่อๆก็จะมีสัญลักษณ์ ZP ติดอยู่ รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวพาไปดูในรถกันนะคะว่าหรูหราไฮโซแค่ไหนนะคะ ไปดูข้างในรถกัน และสำหรับรุ่น ZP ของเรานะคะ สามารถที่จะล็อกรถพร้อมกับปลดล็อกนะคะ ตรงที่ปุ่มตรงนี้เลยโอ้โหหรูหราไฮโซไหมก็ธรรมดาเนาะรถกระบะราคาเป็นล้าน ไม่อยากจะคุยแต่ก็คุยไปแล้วนะ นี่คือภายในของรุ่น ZP นะคะ ว้าวหรูมาก มี multifunction ตรงพวงมาลัยสองฝั่งแบบนี้นะคะเบาะเป็นแบบ Coolmax นะคะ ระบายความร้อนหน้าจอโอ้โห 9 นิ้วนะคะ ระบบในส่วนของปุ่มต่างๆ เป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะคะ ใช้มือนุ่มๆของลูกค้าสัมผัสได้เลย หรูมาก คันนี้ ก็เรียกซะว่าล้านหนึ่งแหละนะคะ <laughs> สมฐานะนิดนึง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถกันนิดนึง มาค่ะ น้องสาวจ๋า มาด้วยกัน เร็ว โอ้ย มาเร็ว ไม่ต้องถอดแมสหรอก อ่ะ มาเชิญ
ไปเลย
ผมก็ได้มา น้องเจมมา
ครับผม
วันนี้เจอ2เจมแล้วนะคะ เมื่อเช้าเจอเจมนิคมพัฒนา วันนี้เจอเจมปลวกแดง สวัสดีน้องเจมครับ ถูกใจไหมคันนี้
ครับถูกใจครับ
ถูกใจมากเลยนะคะก็
ครับ ครับ
จัดไฟแนนซ์กับพี่หนิงรอบนี้ผ่านง่ายไหม
ง่ายมากเลยครับ
ผ่านง่ายมากนะคะ
ครับผม
ใช้เป็นชื่อน้องสาวซื้อร่วมกันหรือว่าซื้อคนเดียว
ร่วมกันครับ
ซื้อร่วมกัน2คนเป็นสินสมรสนะคะก็เพิ่งแต่งงานไปเมื่อไหร่
ครับ เดือนมีนาครับ
เดือนมีนานี่เองนะคะโอ้โห
ใช่ครับ
ซื้อรถราคาเท่านี้เนี่ยต้องแบบเก่งจริงๆนะคะ
ครับ
จัดไฟแนนซ์กับโปรโมชั่นดาว 49,000 ผ่านจริง
ผ่านจริงครับ
ผ่านจริงผ่านชัวร์ออกรถได้จริงๆนะคะ
ครับ
ติดตามเพจพี่หนิงมานานแค่ไหนละ
2 ปีกว่าแล้วครับ
โอ้โหนานแล้ว
ใช่ครับ
2 ปีกว่าๆนะคะ
ตาม ครับ
เอ๊ะมาส่งรถถึงที่ ของแถมให้จัดเต็ม
ครับ
วันนี้พี่หนิงมีของขวัญวันแต่งงานให้ด้วยดีไหม
ดีครับ
ย้อนหลังนิดนึงนะ
ได้ครับ
ตอบสโลแกนให้ชื่นใจหน่อยสิ
ออกรถกับพี่หนิงโอเคที่สุดครับ
ออกรถกับพี่หนิงโอเคที่สุด น่ารักมากเดี๋ยวพี่ไปหาของขวัญแป๊บนึง
ครับ ครับผม
มีของขวัญให้เจ้สักอันไหม ของขวัญไม่เอาทุเรียนไม่เอา ของขวัญหน่อย อยู่ท้ายรถน่ะ ทำไมทำงงกันหมดเลย เดี๋ยวมีของขวัญให้กับน้องด้วยนะคะ น่ารักน่ารักเป็นของขวัญเรียกว่า ของขวัญวันแต่งงานย้อนหลังให้น้องนะคะ ก็ฉลองรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะคะ อีบ้า <laughs> เอาเงาะมาเป็นของขวัญไม่เอา <laughs> แกจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยดูสิ แต่ละคนมาทำงานด้วยกันนี่คือต้องติ๊งตองทั้งทีมเลยนะ ไม่ใช่ว่ารอบต่อไปเอาเป็นทุเรียนมานะ ไม่เอานะ <laughs> เนี่ยเราต้องตามมาถึงที่แหละ เนี่ยเอาสิอะ พอเราบอกแล้วนะว่าเราไม่เอาทุเรียน คุณก็เอาเงาะเอามังคุดมาให้ ไม่เอา เอามาของขวัญชิ้นใหญ่วันรับรถนะคะ ก็เป็นของขวัญ <laughs> นี่หยิบไปเองดีกว่า
เราแต่งตัวดีสุดไปเลย
สบายใจดิ อ่ะแกะด้วย แกะเอาจากถุงด้วย เดี๋ยวไปรอกันตรงนู้นนะคะ ไปดูสีหน้าน้องกันว่าได้ของขวัญแล้วเป็นแบบไหน ไปจ้ะ น้องเจมส์ถามว่าพี่หนิงผมไม่ได้ไปที่โชว์รูมนะ จริงๆไม่ได้นะคะ แต่ว่าวันแต่งงานพี่หนิงไม่มีอะไรให้ไงมอบของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับน้องเจมส์แล้วก็น้องสาวด้วยจ้า ขอบคุณครับนี
ขอบคุณครั่บ
นะคะเฮงๆรวยๆมีความสุขมากๆนะคะ
ครับผม
ขอให้รถคันนี้ผ่อนหมดไวๆภายในปี2ปีนี้นะจ๊ะ
ครับผม
ขอบคุณจ้า บ๊ายบายครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ
ครับ
แอบไปเห็นน้องสาวนิดนึง <laughs> ไม่ยอมออกกล้องพี่หนิงก็จะให้หนูออกกล้องเนี่ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย